ทุกวันนี้เราไม่สามารถพ้นจากประเทศรายได้ปานกลางไปได้ เพราะคนไทยมีเงินเดือนแค่นี้ ผมเคยเคยเจอ ลูกหลานฟาริกาโม จากฟาริกาโมไหม ทำไมเน็กไทเส้นหนึ่งมันขาย ห้าพัน บาท หลายท่านไป ตามสนามบินและไปตาม ช็อปใหญ่ๆทั่วโลก ก็จะซื้อเน็กไทไปฝากเพื่อนฝูงพี่น้องญาติ คนรัก หรือ ผ้าพันคอ ทำไมมันขายคืนละ ห้าพัน หกพัน แปดพัน แปดพัน หมื่นได้ เน็กไทเส้นหนึ่งนิดเดียว เพราะว่ามันมีดีไซน์ มันมีการออกแบบ มีการเย็บที่ปานนีต และมี texture ของผ้าที่ดี ทั้งหมดนี้ละเอียดอ่อนมาก และใช้มือเย็บหมด เขาก็เลยถามเขาว่าทำไม เขาขายได้ดีเพราะว่า เขาให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์มาก สีเนื้อผ้าออกแบบดีไซน์ ตัดเย็บรูปทรง รองเท้ากางเกงอะไรทุกอย่างเขาก็คิดอย่างนี้หมด เยอะอย่างนี้ใครก็แล้วกัน ขาย ห้าพัน บาท เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก เขาจึงมี เงินมากพอที่จะจ้างพนักงาน ที่ทำงานให้เขาเนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ย เขาจ่ายค่าจ้างเย็บเส้นหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันหนึ่งทำสิบเส้น ห้าเส้นแล้วแต่กรณี คนเหล่านี้ก็จะทำงานกับบริษัทนี้ต่อไป เพราะมีรายได้มากพอ และมีชีวิตอยู่ได้สบาย ก็ช่วยกันสร้างสรรค์ นี่คือเหตุผลที่ฟาริกาโม ใช้ความคิดสร้างสรรค์ขายของราคา ห้าพัน บาท เพื่อทำให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และด้วยความคิดสร้างสรรค์นั้นแหละทำให้ของเขาขายราคา ห้าพัน บาทได้ และ ห้าพัน บาทนั่นแหละเขาจึงมีเงินมาจ่ายให้พนักงานและบริษัทเขามีเงิน มากพอที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตคน คนอิตาลีจึงเป็นคนที่ มีฐานะดี แต่เป็นธุรกิจรายย่อยเยอะมาก อิตาลีน่าจะเป็นตัวแบบของประเทศไทยอย่างหนึ่ง เพราะเป็นประเทศที่ผลิต และเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี จำนวนมาก แต่เป็น เอส เอ็ม อี ที่มีความสามารถและมีความเข้มแข็ง และที่สำคัญคือแมทมีแพลตฟอร์มมาก เขามีสนามแข่งขันมาก สนามเล็กก็แปลว่าอะไร ก็ให้คนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยมาประกวดประขันกัน มีแพลตฟอร์มก็จะมีสนาม มีใช่โชว์ขายของเปิด แต่ของเรานี่ประเภทเปิด Impact ก็เปิด Impact เลย แต่เขาจะมีสนามเล็กก่อน ให้พวกที่เพิ่งออกใหม่มา อาจจะอยู่กลางลานแล้วให้ขาย แล้วเขาก็นับยอดขาย ใครยอดขายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คราวหน้าไปสนามกลาง ไปห้องแอร์ได้ มีค่าเช่าละ สนามแรกฟรีหมด ใครคุณภาพดีเข้าให้สนามกลาง คุณภาพดีมีกล่องมีจัดเย็บมีอะไรดี สนามกลางนี่ พวกนี้จะขายของแพงเพราะว่ามีคนจำกัดที่เข้าสนามกลางได้ ใช่ไหม ฉะนั้นคนไปซื้อสนามกลางก็มีแพคเกจจิ้งมีอะไรต่างมีห้องแอร์ชมก็ซื้อของแพงคนมีอันจะกินก็ซื้อที่นี่ พอดีขึ้นอีกไปชั้นหนึ่ง เป็นสนามใหญ่ พาไปต่างประเทศแล้ว แพคเกจจิ้งอะไรต่างๆฉะนั้นเขาจะมีการสร้างแพลตฟอร์มในการส่งเสริมให้คนเนี่ยมีสนามเล็กสนามกลางสนามใหญ่ให้คนส่งเสริมเองถูกส่งเสริมขึ้นไป ใครติดตลาดแล้วก็ไปโลด ออกตัวเองไปเลยไปวิ่งหาตลาดเอง นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เราอยากเห็นประเทศไทยพัฒนาไปถึงจุดนั้นจะทำให้ประเทศไทย ยกระดับขึ้น ด้วยความสามารถทางด้าน การเป็นผู้นำ จะทำอย่างนั้นได้ต้อง Science Technology Base จะทำอย่างนั้นได้ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ มีมูลค่าเพิ่มเข้าไป และอย่าไปคิดว่า Science Technology Base นั้นไม่ใช่ เรื่องอิสระของมันมันเป็นตัวไปช่วยกับอุตสาหกรรมอื่นๆมัน อุตสาหกรรมอื่นๆที่เราพอทำได้อยู่แล้วประเทศไทยอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมภาพยนตร์อุตสาหกรรมแฟชั่นอุตสาหกรรมเครื่องดื่มอุตสาหกรรมเยอะแยะหมด นะครับก็อยากให้เห็นพวกเรา นำไปสู่จุดนั้น นะครับ ช่วยยังไงได้บ้าง เรามีโครงการเยอะแยะทรัพย์สินที่มีตัวตนทรัพย์สินที่ถูกประเมินมูลค่ายาก นะครับ กระบวนการที่เราอยากจะส่งเสริมมีเครื่องมือเยอะแยะนะครับ กำลังจะตั้ง แนวปฏิบัติหรือกฎระเบียบว่าโดย crowdfunding crowdfunding แปลว่าอะไร คือทุกวันนี้เรายังไม่มี crowdfunding ในประเทศไทย นะครับ เป็นการระดมเงินจากมวลชน crowd แปลว่าอะไรมหาชน ก็คือใครจะกาด อยากจะทำธุรกิจสักร้อย โทษโทษถ้าจะล้านหนึ่ง จะเปิดร้านทำอะไรสักร้านหนึ่งก็เสนอไอเซปคอนเซปต์อย่างดีตัวอย่างเข้าในเว็บไซต์ เราคุม portal เว็บไซต์อันนี้ นะครับเรากำลังคิดว่าจะประกาศ funding portal ที่ขออนุญาต และใครใครจะใช้ ก็เข้าไปที่ funding portal นี้บอกว่าเราจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน ก๋วยเตี๋ยวที่มันกินแล้วอิ่มทั้งวันอย่างนี้นะฮะเอาง่ายๆแล้วก็ ประมาณ ลงทุนทั้งหมดล้านบาท ขอระดมทุน นะครับ ล้านหุ้น นะครับหุ้นละ บาท ข้อจำกัดของ crowdfunding จะเขียนไว้เลยว่า ห้ามลงทุนเกินคนละ ห้าหมื่น บาท เพื่อจะทำให้มหาชนเนี่ยไม่สูญเสียเงินแต่ละคนมากเกินไป และเป็นการให้โอกาสแก่ใครให้แก่บริษัทที่อยากจะสร้างตัวขึ้นมา ก็ วัดดวงได้ รูปแบบนี้มีหลายรูปแบบ รูปแบบ reward คือมากินฟรีได้ปีละครั้ง ได้เดือนละครั้งก็ได้ reward ใครลงทุนกับเราเนี่ยหนึ่งกินฟรีได้เดือนละครั้ง ครั้งละไม่เกินห้าชาม อย่างนี้เป็นต้นนะกินได้ตลอดปีปีละครั้ง ปีละสองอะไรก็ว่าไป เอาละโดยรวมๆก็แปลว่านี่ reward บวกกับมีส่วนเป็นเจ้าของด้วย นะถ้าวันดีบริษัทร้านก๋วยเตี๋ยวเราฟื้นและรอดได้ ก็กลายเป็นผู้ถือหุ้น ถ้ารอดไม่ได้คือก็เจ๊งห้าหมื่นบาทช่างกันไปนี่ก็เป็นการสร้างโอกาสให้แก่คนที่ต้องการทำธุรกิจได้เกิดขึ้นมาได้ Crowdfunding เนี่ยจะเป็นแนวทางที่ทำให้คนเข้าใจว่าเงินทุนนั้นไม่ใช่ของ สำหรับ privilege อีกต่อไป ไม่ใช่สำหรับคนรวยหรือคนมีอันจะกิน ธุรกิจสามารถเกิดได้ ผมเรียกว่า democratic capitalism เป็น กระบวนการประชาธิปไตยในระบบตลาดทุนให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงทุนได้ แม้ว่าท่านจะทำธุรกิจเล็กน้อยท่านก็มีสิทธิ์เข้าถึงทุนได้ ให้โอกาสทุกคนได้เข้าถึง นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม crowdfunding เนี่ยเราอาจจะประกาศเกณฑ์ในไม่ช้าข้างหน้า เพื่อสร้างแพลตฟอร์มไม่งั้นแพลตฟอร์มนี้จะมีคนหลอกลวงได้ง่าย ฉะนั้นคนที่เป็น portal หรือเรียกว่า funding portal นี้อาจจะต้องมีกติกากำกับดูแล เป็นคนกลั่นกรองบริษัท ที่จะเสนอตัวเหล่านี้ แล้วก็ต้องเป็น screening นะครับ ในช่วงตรงกลางนี่ก็เป็นเรื่องของการเสนอขั้น Seed Fund Early Stage แล้วก็ Growth แล้วก็ ไอ พี ไอ พี โอ แล้วก็ ไอ พี โอ ภาพนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับ แปลว่าธุรกิจอาจจะเริ่มต้นด้วยการที่จะตั้งบริษัทเองขึ้นมา หรือจะไปรวมเงินจากคนอื่น หรือจะอาจจะมีใครลงทุนให้ จากนั้นก็นำไปสู่กระบวนการ พัฒนา สาม รูปแบบนะครับ Private Equity Trust คือคนมาลงทุน แล้วก็นำไปสู่การเข้าตลาดหลักทรัพย์ ไอ พี โอ ต่อไปนะครับ อันนี้เรามีโครงการที่ดำเนินการอยู่แล้วเวลานี้นะครับ ซึ่งมีคนเข้าโครงการมาร้อย ห้าสิบคน ห้าสิบบริษัทได้นะเวลานี้นะครับ หวังว่าจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปเช่นนี้ ภาพนี้ถ่ายหลังตึกเรานะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็ควรจะดีกว่านี้มากกว่านี้ได้ อันนี้ก็ถือว่า หนังสือเราทำเล่มเราทำหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา เป็นเรื่องราว growth และ prosperity of Thailand หนังสือดีมากเขียนเรื่องราวความรุ่งเรืองเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศไทยในทุก sector ที่ใช้กลไกตลาดทุนทั้งหมดนะครับ หนังสือเล่มนี้เราทำแจกไปทั่วโลก ให้กับ ธนาคารสถาบันสถานทูตทั่วโลกนะครับ รัฐบาลไปต่างประเทศก็จะ ขอไปแจก พันสองพันห้าร้อยเล่มอะไรก็ว่าไปนะครับ ฝรั่งนึกว่าถ่ายที่นิวยอร์ก ฝรั่งนึกว่านี่มันเซ็นทรัลพาร์คเปล่าผมบอกนี่คือลุมพินีของเราเองนะครับ ไม่ใช่อะไรอื่นไหน นะครับ ก็เราหวังว่าจะจะเจอรุ่งเรืองและก็จะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า ด้วยการคิดสร้างสรรค์นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนประเทศไทยจาก เศรษฐกิจที่อาศัย production อย่างเดียวผลิตถูกเพื่อขายถูก และให้คนมาซื้อของเพราะของเราถูก คงจะเลิกคิดได้แล้ว คงต้องหันมาสร้าง เศรษฐกิจที่มาซื้อของบริการเราเพราะของเราดีกว่าเหนือกว่าคุณภาพดีกว่า ประโยชน์ใช้สอยมากกว่า แล้วก็ตอบแทนประโยชน์ให้มากกว่าใช้แล้วสุขใจมีประโยชน์ ดูแล้วน่าดูมากกว่าเป็นต้นนะครับและเราก็จะทำให้ยกระดับประเทศไทยให้พ้นจากประชากรที่มีรายได้ต่ำ เพราะเราก็สามารถขายของ ด้วยคุณภาพ คนไม่เกี่ยงราคาเราก็มีเงินเหลือที่จ่ายพนักงาน คนเราก็จะมีฐานะดีขึ้น ประเทศก็จะมีความอยู่ดีมีสุขมากขึ้น ประชาชนก็จะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความหวังของเราทุกคนในการที่จะจะเปลี่ยน ประเทศไปสู่ value driven economy ท่านทั้งหลายในห้องนี้มีความสามารถที่จะช่วยเราให้เปลี่ยนประเทศไทยให้รุ่งเรือง ได้ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับขอบคุณทุกท่านครับ มีคำถามไหมครับผมก็พูดสักคนเดียวหมด ไม่มีแสดงว่าอธิบายรู้เรื่อง
ค่ะเราก็ได้ความรู้ดีๆเยอะแยะเลยนะคะจากท่านอาจารย์ค่ะทั้งเรื่องการบริหารการเงินการลงทุนหรือว่าการสร้างธุรกิจการสร้างมูลค่านะคะ ค่ะในลำดับนี้นะคะขอเรียนเชิญดรณรงค์สิริเลิศวรกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกล่าวขอบคุณและมอบของที่ระลึกค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ในช่วงเวลาประมาณเกือบๆสองชั่วโมงที่อาจารย์ให้เวลากับทางเรานะครับในการที่จะอธิบายเราเรื่องเกี่ยวกับ ตลาดทุนรวมทั้งเรื่องการลงทุนเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวเราด้วยนะครับว่าชีวิตหลังเกษียณเราควรต้องเตรียมตัวไว้อย่างไรตลาดทุนช่วยท่านได้อย่างไรรวมถึงตลาดทุนช่วยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้อย่างไรถ้าท่านมีองค์ความรู้ท่านจะเอาความรู้ไปผสมกับตลาดทุนเพื่อ สร้าง wealth ให้กับตัวท่านเองสร้าง wealth ให้กับองค์กรของตัวท่านเองได้อย่างไรก็เป็นทิศทางนะครับที่อาจารย์ฝากไว้กับพวกเราและสุดท้ายอาจารย์ก็อยากเห็นภาพนี้เยอะๆนะครับไม่เฉพาะที่กรุงเทพอาจารย์อาจจะเห็นอย่างนี้ที่ขอนแก่นแล้วก็ที่ต่างจังหวัดสมจากที่ทางกลตได้พยายามจะผลักดันให้ตลาดทุนกระจายออกไปใน ต่างจังหวัดรวมทั้งใน sector อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยนะครับในโอกาสนี้ก็อยากให้พวกเราตบมือแสดงความขอบคุณให้กับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกๆท่านด้วยนะคะค่ะเรามีแบบสอบถามนะคะถ้ายังไงรบกวนทุกท่านกรอกแบบสอบถามแล้วก็ส่งที่ด้านหน้าห้องเลยค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ